ผู้ชมครับวันนี้ก็ผมพามาดูผู้หญิงแกร่งนะฮะ ซ่อมมอเตอร์ไซค์นะฮะ โหไม่น่าเชื่อครับ30 กว่าปีแล้วซ่อมมานะครับผมนะฮะ
ก็แค่ เนี่ยปะเปลี่ยนยางแค่นั้นเอง
30 กว่าปี ป่ายางอย่างเดียวนะ
ยางเปลี่ยนยางเปลี่ยนโซ่สเตอร์
อ๋อตั้งโซ่เปลี่ยนยางป่ายาง อ๋อครับผม
เดี๋ยวถ้าซ่อมเครื่องก็ซ่อมไม่ไหว
30 กว่าปีนี้ตั้งแต่สาวๆแสดงว่านะ
ก็ตั้งแต่แต่งงานมา
ฮะ
ตั้งแต่แต่งงาน
ตั้งแต่แต่งงานตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
25
25ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เหรอ
50 กว่า
64ปีนี้
64แล้วแสดงว่า30 กว่าปีทำมาเนาะ โอ้โห ดูครับผมนะ
ทำให้
ไม่ได้เรียนมาโดยตรงก็ซ่อมได้นะนวลเนาะ
ก็แฟนทำอยู่ก็เลยต้องช่วยกันไง
อ๋อ ตอนนี้แฟนพักเที่ยงหรือว่าไงฮะ
พักเครื่องอยู่
อ๋อแฟนพักเที่ยงนะครับ ผู้หญิงแกร่งจริงๆนะผมนะโอ้โห ดูครับการเปลี่ยนยางนะ
มาจากไหนนะ
ฮะผมบ้านอยู่นี่เองอยู่ทุ่งหลวงเลยทุ่งหลวงมาหน่อยครับพี่
ทำไมไม่เคยเห็นหน้า
นะครับผมนะ
ทุ่งหลวงไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะ
ฮะ
ทุ่งหลวงไม่เคยเห็นหน้า
เลยทุ่งหลวงไปอีกพี่อยู่อ่างหินนู่น อยู่อ่างหินพี่
ปกติแล้วก็ทุ่งหลวง
ครับผู้หญิงแกร่งนะผู้หญิงแกร่ง
ก็ส่วนมากเขาจะรู้จัก หน้ากันบ่อยนะถ้า แถวเนี้ยคือในเขตตำบลทุ่งหลวงตำบลอ่างหินเนี่ยรู้จักกันทุ่งหลวง
ร้านนี้ใหญ่สุดแล้วตั้งแต่แถวนี้ใช่ไหม เนาะ
ก็ถือว่าที่เขาก็ร้านใหญ่เขาก็ยังมีอยู่นะ ที่ลองไปเขา
อ๋อ
ก็เรียกว่าเขาก็ไล่ขึ้นมาอยู่แถวทุ่งหลวงก็ยังมี
นะผู้หญิงแกร่งนะครับผมไม่ค่อยมีผู้หญิงทำได้นะเนี่ยงัดล้อแบบนี้เนาะไม่เคยเจอนะเนี่ย
อยากจะเลิกใช่ไหม
ฮะ
อยากจะหยุดทำ
60 กว่า60เท่าไหร่พี่ตอนนี้ปีนี้
ปีนี้64
64ครับยังงัดยางได้สบายๆเลยนะ
ก็ไม่สบายหรอกนะ
โอ้โห
บางทีถ้ายางแข็งมาก็งัดไม่ไหวเหมือนกัน
อ๋อนี่ต้องงัดให้มันหลวมๆก่อนได้ไหมหรือก็งัดออกมาที
ต้องให้มัน
ให้มันคลายตัวก่อน
อยู่กับขอบล้อก่อน
อ๋อให้มันอยู่ใกล้ๆขอบล้อก่อนนะครับ
ไม่งั้นงัดไม่ไหวอ่ะข้อมือไม่ไหวแล้ว
อ๋อ สุดยอดจริงๆเลย
ก็ข้อมือ ก็ไม่ไหวแล้ว
เส้นนี้มันเปลี่ยนยางไหมเหรอ
เปลี่ยน
เปลี่ยนยางต้องถอดล้อไหมอย่างเนี้ยถอด
อันนี้ไม่ต้องถอดแต่ถ้าอยาก
อ๋อด้านนี้มันถอดได้มันใส่เข้าสวมเข้าตรงนี้เลยนะอ๋อรุ่นนี้ไม่ต้องถอดนะ อ๋อรุ่นนี้ไม่ต้องถอดล้อ
ก็ว่าเปลี่ยนยางนอกเปลี่ยนยางนอกต้องถอด
เพราะมัน อ๋อรุ่นนี้มันทำมาจับแบบนี้เลยนะไว้สลับเปลี่ยนยางในยางนอกได้เลยไม่ต้องแกะเลย
คือยางนอกต้องถอดอ่ะไม่งั้นเรางัดไม่ไหว
อ๋อครับครับ
มันจะติดกับ
ครับครับอ๋อติดถ้าเกิดมาร้อนๆนี่ก็ลำบากเนาะ
เราต้องถอดท่อ
ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงแกร่งนะครับ
แต่บางรุ่นแบบนี้มีบางรุ่นที่ต้องถอดเพราะว่าเขาจะมี สเตย์ข้างนี้
อ๋อมีสเตอร์แต่รุ่นนี้
เป็นสเตย์ยึดเหมือนกับเป็นตะเกียบตัวตะเกียบ
ไม่มีสเตอร์ถอดได้เลยนะครับอ๋อเขาเรียกรุ่นอะไรนี่แล้วเนี่ย
นี่แหละ คลิก120 120เรียกว่าเคยถูกนะ
GT 125ครับผมนะรุ่นนี้ ย่ออะไรครับเดี๋ยวก่อนดู
อ๋อยามาฮ่ายามาฮ่า
ยามาฮ่า GT ครับผมนะ125ครับผมนะรุ่นนี้ไม่ต้องถอดล้อครับผมสามารถเปลี่ยนยางนอกยางในได้เลยครับผมนะ ครับผมนะ
บางรุ่นมันต้องถอดล้อก็จะต้องรอช้าหน่อย บางรุ่นไม่ถอดล้ออ่ะ
นี่ผู้หญิงแกร่งนะครับนี่ผู้หญิงแกร่ง สุดยอดเลยเนี่ย ส่งเรียนคือว่ามาซ่อมป่ายางแล้วเปลี่ยนล้ออะไรนี่คือส่งลูกจบปริญญาโทปริญญาตรีมาแล้วหลายคนแล้วใช่ไหมครับนี่หรือว่าไง
สองคน
ฮะ
สองคนจบปริญญาตรี
อ๋อคือว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกโตไปแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้วอ๋อครับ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 
โตหมดแล้ว ชาย ลูกชายสองคน
อ๋อครับครับครับ ดูกันฝีมือกันงัดล้อดูครับโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย ต้องยอมครับต้องยอม บางคนผู้ชายยังทำไม่ได้เลยครับเนี่ยหนุ่มๆยังต้องยอมเลยเนี่ย
ก็ต้องอยู่ที่ว่าความอดทนเรา
คุณพี่เขา อายุเป็นแค่ตัวเลขจริงครับแบบนี้ นะครับผมนะ64ครับผมนะ64
อยากจะเลิก
งัดล้อได้สบายๆดูครับดูครับ
ว่าจะเลิกซ่อมจะมาหลายปีแล้ว
อย่าเพิ่งเลิกครับผมถ้าเลิกเดี๋ยวไม่รู้จะซ่อมที่ไหนนี่ผมยางรั่วตรงนี้พอดีเลยเนี่ย มาตรงนี้เลยผ่านไอ้
ยังมีร้านซ่อม
ห่างออกไปประมาณ100 เมตรตรงนี้มีหลุมเนี่ยผมตกหลุมเดียวมันระเบิดเลย
แสดงว่ายางมันไม่ดี
คือตุ่ม ยางไม่ดีแล้วก็ทีนี้มันสายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว <laughs> ยางนอกก็ไม่ค่อยดียางในก็ไม่ค่อยดี ได้เวลาเสียตังค์ นี่ครับผม
ถ้าไม่ระเบิดตรงนี้ก็ไม่ได้เจอกันนี่เนาะ
ฮะ
ถ้าไม่มาระเบิดตรงนี้ก็ไม่ได้เจอไม่ได้เข้ามาร้าน
ไม่ได้เจอเลยครับผมเนี่ย คุณพี่บ้านเดิมอยู่ที่นี่เลยครับคนที่นี่เลยเหรอ
อยู่ราชบุรีนี่แหละ
อยู่ราชบุรี
แต่ว่าอยู่ เลยไปทาง
เหรอ
พักอ่ะ
อ๋อครับครับคุณพี่บ้านเดิมอยู่
ลำตะกอบ้านเดิม
ที่นี่เขาเรียกอะไรอำเภออะไรที่เนี่ย อำเภอปากท่อตำบล
ตำบลทุ่งหลวง
อ๋อนี่ตำบลทุ่งหลวงนะที่ผมมันยางรั่วที่บางนี่พอดีเลยเนี่ย โอ้สุดยอดเลยพี่ครับผม ไม่ยากครับเรื่องการถอดล้อนะดูวิธีการถอดล้อครับผมนะ
มันอยู่ที่ยางด้วยนะยางมันบางยางมันไม่รู้สำคัญว่า อย่างอันนี้เขาทำยากหน่อยยางแข็ง
ยางเส้นใหญ่มันก็งัดยากหน่อยเนาะมันแข็งเนาะ
มันไม่เกี่ยวกับเส้นเล็กเส้นใหญ่นะ มันอยู่กับที่เนื้อยางมันทำขอบ
อ๋อเนื้อยางบางทีเราใช้นานใช้ไม่นานดีถ้าใช้นานมันจะแข็งเนาะ
บางยี่ห้อก็จะทำขอบแข็งมากอะ แล้วโดยเฉพาะยางขอบ14
เดี๋ยวผ่านไปใช้เวลาผ่านไป5 นาทีกว่านะครับผมนะจะออกมาแล้วล้อนะครับผมในแม็กสุดยอดจริงๆเลย ไม่ถึง5 นาทีครับผม
ถ้า ไม่ถ้าพูดถึงว่ายางนิ่มๆกว่านี้ดึงออกไปแล้วนะ
เหรอ อ๋อแต่นางยางนิ่มนี่คือไม่ถึง5 นาทีนะอันนี้5 นาทีผ่านไปนะครับผมนะ
ถ้ายางเขามีนี่เขายางเขารั่วแล้วเขาบดมาแล้ว
อ๋อครับผม
มันม้วนไงยาง
ครับผมแล้วก็บดมาด้วยไงถ้าบดมามันจะกั้นยากกว่าหรือว่า
ยากกว่า แล้วยางในมันจะเข้าไปซ้อนกับขอบยางนอก
อ๋อ อ๋อ
นะคะ ดึงยาง
ของผมก็บดมาเมื่อกี้บดมานิดเดียวเองเมื่อกี้
อย่าไปว่านิดเดียวบางทีคือวิ่งแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเนี่ยบางทีผมเข้าไป
บดมาบ้าง เมื่อกี้ผมบดมาประมาณ100 เมตรได้แหละ
มันก็หลายรอบแล้วนะ
คงจะปิ้นหมดแล้วแหละแต่ป่านนี้ ครับผม ดูร้านครับผมมีอุปกรณ์ทุกอย่างนะร้านเจ๊ครับนะครับผมนะ สายพานก็มีสายพานเครื่องซักผ้าอะไรก็มีนะผมสายพานเครื่องจักรนะมีทุกอย่างเลยครับผมนะ
แต่มันไม่ได้มีขนาดนะบางขนาดไม่มีนะ
ซับซ่อมโด ยกเครื่องอะไรพร้อมหมดทุกอย่างเลยทำทุกอย่างเลยเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เนาะ อ๋อแฟนคนทำเนาะอ๋อ
หักก้านคว้านเซ็ตโซ่ ดัดโช้ค
ครับไม่ธรรมดาเลยเจ๊ ดูเลยดูยาง ดึงก็จะออก ดีเมื่อกี้ไปกดตังมา1,000ไม่งั้นไม่มีตังค์ให้เจ๊เนี่ยเกือบไปแล้วเนี่ยเพิ่งกดตังค์เสร็จว่าจะไปพอผมพัดซื้อของไงซื้ออะไร โอ้เกือบไปแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ถ้าไม่มีตังค์นี่จบเลยสงสัยนอนเข้าไปวัดเขาพระเอกนอนอย่างนั้นแหละไปไหนไม่ได้
มาก
โอ้โห แค่งัดยางได้ก็เก่งแล้วถือว่าเก่งมากเลย แสดงว่าตอนใหม่ๆนี่ฝึกอยู่นานนะกว่าจะได้เนาะ
ทำตู้แตกไปลูก
ฮะ
ทำตู้แตกไปลูก
ตู้อะไรนะ
ตู้กระจกอะ
ทำไมถึงแตกได้อะ
ที่พองัดแล้วว่ายางมันดีดกลับมันพอดีจับไอ้เหล็กกระยางเนี่ยมันก็ดีดออกไปที่ตู้ก็ดีดออกมา
อ๋อคือว่าทำตู้แตกไปลูกนึงเลยยางนี่มันดีดออกมาเลย ดีดใส่ตู้เลย
ก็คืองัดไม่เป็นอะทีนี้พอดี
อ๋อ
เมียเขามาอยู่ มันมีรถยางรั่วมาบอกดูขายางให้หน่อย อ๋อ ไม่เคยงัดงัดไม่เป็นนะตอนนั้นยังใหม่ๆอยู่ ออกมาที่เขาช่วยงัด
นี่ ผ่านงานมา30 กว่าปีนี่ช่ำชองกันนะนั่นแค่นี้จิ๊บๆนะ
ได้
แค่นี้ธรรมดาแล้วคือผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วเนาะ
แต่บางทีมันก็งัดไม่ไหวนะ
อ๋อครับครับครับ
งัดไม่ไหวเราก็ต้อง ให้เขาช่วยงัด
ครับ
ยางบางเส้นอ่ะเข้ามา รัดมาไกลอ่ะ ดึงไม่ออก
ครับครับ
ดึงไม่ออกแล้วทีนี้มันก็จะลำบากเขาละ
โหแค่ครีมก็สุดยอดแล้วครีมตัวใหญ่มากเลย จับไปตะปุ่มไปสูบลมมันเนาะเอาดึงออกมาเนาะ จริงมันติดข้างในเนาะ
พอมันจะหลุดมันก็หลุดง่ายๆอย่างนี้แหละ
เอายางครับยางออกมาแล้วครับผมเส้นนี้ ขึ้นมาเลยครับเส้นนี้ เส้นเก่ากี่รูแล้วเนี่ย
มากยางเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยปะกัน นี่ก็เพิ่งจะรั่วครั้งแรกแล้วมั้ง เดี๋ยวนี้ยางรั่วส่วนมากก็จะมีพวกสลิงตะปู เป็นส่วนใหญ่
ต้องคำดูก่อนว่ามีตะปูค้างหลงเหลือหรือเปล่านะไม่ใช่ใส่ไปวิ่งไป
ตะปูไม่กลัวเดี๋ยวนี้
<laughs> ต้องรูปดูก่อนว่ามีตะปูฝังในหรือเปล่านะ
สำคัญในลวดสลิงก็ลวดสลิงเนี่ยโหบางทีเอาแทบไม่ออกยากมาก
เป็นเคล็ดลับ พอบางทีฝังในก็มีลวดสลิงนะเหยียบลวดสลิงก็ค่ารั่ว
ไอ้พวกสลิงนี่ส่วนมากมันนิดเดียว
มองไม่เห็นนะคล้ายๆเข้าเข็มเลยนะ
เราต้องลูบให้โดนแล้วทีนี้ต้องพยายามเอาออกให้ได้ถ้า เอาไม่ออก ใส่เข้าไปดีก็รั่วอีก
เจ๊ปะยางทำไมรั่วเร็วจังอ้าวแล้วคำกันอีกอะ <laughs> เอาจะไปรู้ว่าเธอไปเหยียบอะไรมาอีกอะว่าไป
จะต้องบอกให้เจ้าของ
<laughs> ว่าไปเหยียบอะไรมาต้องบอกให้รู้เรื่องกันไง
ว่านี่เอา ไอ้หนามเอาไม่ได้นะจะบอกรู้อาจจะรั่วเร็วถ้านอกจากว่า ก็ต้องไปเปลี่ยนยางไปยางนอกไป
อ๋อถ้าไม่เปลี่ยนก็เรื่องของคุณแล้ว พอหนามถ้ามันตำมาเราเหยียบจับแล้วมันดึงไม่ออกนะดึงไม่หมดนะอะไรต้องบอกเขาไงอ๋ออ๋ออ๋อ
ยางนอกไม่ดีก็ต้องบอกให้รู้ว่ายางนอกไม่ดีนะถ้าไม่เปลี่ยนก็
อืม
ไม่รู้นะว่าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนะ
ครับครับครับ
ต้องบอกให้รู้
อืม
ทำไมอย่างนั้น
พอเวลาเปลี่ยนยางนี่ก็ต้องดูยางถ้ายางนอกไม่ดีต้องเปลี่ยนทั้งคู่เลยเนาะ ถ้ายางนอกไม่ดีเปลี่ยนยางในไปเดี๋ยวก็รั่วอีกนะ
คือบางคนเขาฐานะไม่ดีเขาก็ เอาเถอะเอา
ถูไถไปก่อนใช้ไปก่อนจะไม่นานก็รั่วอีกนะ
ลองไปก่อนเอาหายางในเส้นที่เปลี่ยนออกนะตัดรองให้เขาหน่อย
อืม
บางคนฐานะเขาไม่ค่อยดี บางทีมาเอาพกเงินมาไม่พอเอาแค่นี้ก่อนได้ไหมพอไปได้
อ๋อ ครับครับ ไม่ต้องอะไรมากหรอกแค่ดูผู้หญิง60 กว่าปีมานั่งงัดยางนี่ก็คือไม่มีแล้ว ประเทศไทยนะไม่น่าเกิน3 คนนะนะวะ ไม่เคยเจอนะผม
มีนะมีบางคนเขาทำเครื่องเขาซ่อมเครื่องในร้าน
แต่ผมยังไม่เคยเจอไง น้อยมากเลยนะที่ว่าเจอแล้วผู้หญิงมาอายุมากๆแล้วมาซ่อมมอเตอร์ไซค์นี่ไม่ค่อยเจอเลยไปร้านไหนมีวัยรุ่นทั้งนั้นเลยวัยรุ่นซ่อมถูกไหม
ตอนนี้รุ่นนี้ก็ว่า ก็ไม่รู้ไปหาที่ไหนแล้วเขาคงไม่ทำกันแล้วล่ะ
อืม
บางคนที่เขาเปิดร้านซ่อมที่หลังนี่เขาเลิกกันหมดแล้ว
อืม
อายุไม่ถึง60เขาก็เลิกแล้ว
ครับครับ
ออกมาขายของเฉยๆแล้ว ลูกเต้าโตมาแล้วเขาก็เลิกหมด